พวกผีบุญถูกประหารกับมีสี่ร้อยกว่าคนที่ถูกจับมานี่ประหารที่เกิดเหตุประหารอยู่นี่พวกบ่ค่อยมีความผิดพระสงฆ์บ่ประหารแต่ให้จำวัดบางคนมีวิชาความรู้ก็ไปอยู่ในวังชาวบ้านบ่ค่อยมีความผิดก็ปล่อยไป องค์ใดที่มีความผิดก็เอาไปประหารหน้าที่เกิดเหตุตัดหัวเสียบประจานให้โตเมืองได้เห็นตากแดดตากลมอยู่สามสี่มื้อแหละอยู่นี่เป็นไข้เป็นหนาวศพเอาไปใส่ศพเขาถิ่มใส่บ่อห่างแล้วดินถมผมเชื่อว่าศพบางส่วนสิเอาถิ่มแม่น้ำมูลเพราะมันเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านหน้าเมืองเพื่อจะให้ชาวบ้านเห็นหวาดกลัว ที่เกิดผีบุญขึ้นมานี่ สิบปีต่อมามันก็มีอีกเด้อยู่เมืองเลยหรือรุ่นแม่ผมเป็นเด็กอยู่โคราชสมัยสฤษดิ์ก็ได้ประหารผู้หนึ่งเนี่ยก็ตั้งโตลักษณะผีบุญถือกดขี่ข่มเหงพระธรรมมิกรานี่ผู้มีบุญจะมาเป็นใหญ่นี่หินแห่นี่ก็สิเป็นเงินเป็นทองควายเผือกหมูสิเป็นยักษ์มากินก้นเนี่ยขาทิมก็คือตัดเสบียงพวกกรุงเทพผู้สาวถ้าเป็นสาวอยู่ก็ให้ฟ้าแต่งงาน บ่อยากให้ พวกกรุงเทพมาเอา ปราบอยู่สองเทือ ส่งทหารไปสองเทือเทือสุดท้ายคือปีสี่สี่เดือนเมษา เดินจากอุบล ไปสะพือ ตอนนั้น ลงจากเขมราชมาแล้วขบวนการผีบุญลงจากเขมราชมาตั้งอยู่บ้านสะพือตะการพืชผลนะเพื่อสิเข้าตีอุบลการรวบรวมอาวุธอย่างดีที่สุดคือปืนขาบศิลานอกนั้นก็มีผ้ามีจอบมีเสียมมีมีดคนนี่ประมาณ สองถึงสามพัน คนนะกรมสรรพสิทธิ์ให้ทหารร้อยคนออกไปพร้อมกับปืนใหญ่อาวุธของทหารร้อยคนนี่ปืนเล็กง่าวไปเลยเอ่อเดินทางอยู่สามมือไปซุ่มอยู่ตรงหัวโค้งที่มันสิเข้าเมืองอุบลก็ยิ่งปืนใหญ่เธอแรกก็ยิ่งขวมไปก่อนพวกผีบุญห้องโอ้เพิ่นเสกคาถามีบุญคุ้มครองห้าวปืนใหญ่บ่ถือบานนี้ลูกสองลูกสามนี่เล่งใส่เลยพร้อมกับปืนเล็กเง่าลงกลางขบวนเลยก็ตายกันตายหลายพวกที่บ่ตายเนี่ยก็จับเดินทางกลับมาศพก็ปล่อยทิมแมงสั้นละก็เดินทางกลับมามาคุ้มขังไว้อยู่ห้องขังอยู่ศาลาวาการที่เป็นพิพิธภัณฑ์ทุกมือนี่ มันก็บ่พอ ก็เอามาตากแดดตากฝนอยู่ทงสีเมืองนี่มองเฮ้านางอยู่นี่แหละ